สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง luxuryGN นะคะ วันนี้นะคะน้ำจะมาพูดถึงปัญหาที่น้ำเคยเจอและน้ำเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ เรามาพูดถึงปัญหาก่อนนะ ก่อนหน้านี้นะเป็นคนที่ถ่ายยากนะคะ ท้องผูกแล้วก็อาหารจะไม่ค่อยย่อยยากมาก แล้วก็จะบอกว่าเป็นคนที่น้ำหนักตัวขึ้นเร็ว เพื่อนๆเนี่ยคนรอบตัวเนี่ยหรืออยู่ใน YouTube คนที่ติดตามเนี่ยจะเห็นอยู่แล้ว บางทีน้ำก็อ้วน <laughs> บางทีก็ผอมนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าน้ำหนักตัวเนี่ยมันสวิงอยู่ตลอดนะคะ แต่ตอนนี้นะปัญหาเหล่านี้นะคะ หมดไปแล้วนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังเจอปัญหาเรื่องกลิ่นปากนะคะ แล้วก็พุงเยอะลดยากนะ น้ำมีตัวช่วยที่จะมาพูดถึงกันค่ะ และนอกจากระบบขับถ่ายไม่ดีนะคะ อาหารย่อยยากเนี่ยปัญหาที่ตามมาอีกก็คือโรคริดสีดวงถามหาเรียกว่าสองเด้งเลยทั้งขับถ่ายยากนะ ท้องผูกอะไรประมาณนี้ เรียกว่าเป็นอะไรที่มันไม่โอเคนะ และทีนี้เนี่ยน้ำจะให้ดูตัวช่วยที่น้ำกินอยู่นะคะ เรียกว่า feel แบบได้อารมณ์เหมือนน้ำหวานเลยอะแต่ว่ากินแล้วไม่อ้วนนะคะ นี่ก็คือ NKH NAKHIN นั่นเองเป็น mixed berry fiber ที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล แต่เวลากินไปนี่ได้ feel แบบดื่มน้ำหวานเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำจะชงให้ดู ค่ะก็คือ1กล่องเนี่ยมีทั้งหมด10ซองนะ อันนี้ก็คือซองสุดท้ายของกล่องนี้แล้วนะคะ วิธีดื่มก็คือดื่มก่อนนอนนะ อ่ะ เปิดให้ดู มันได้ feel เหมือนน้ำหวานเลยอะแล้วพอตอนเช้าเนี่ยมันไม่ปวดบิดนะคะ ตอนที่เราถ่ายเนี่ยมันไม่ปวดบิดเลยมันโอเคมากๆนี่นะคะ ใส่ไปในแก้วเลยจ้า แล้วก็เทน้ำเย็นนะคะ ถ้าใครอยากจะกินแล้วใส่น้ำแข็งก็ได้นะ สีแดงแบบนี้นะคะกลิ่นหอมมาก ดีมากเลยอ่ะเฮ้ยน้ำ happy มากเลยนะ น้ำยังให้แฟนกินเลยอ่ะ มันแบบดื่มง่าย มันดื่มง่ายจริงๆ แล้วก็เวลาที่เราดื่มอะไรก็ตามที่มันดีต่อร่างกายอ่ะ แล้วรสชาติมันดีเนี่ย คือมัน happy มากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ชงเรียบร้อยแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากๆ แล้วก็ดื่มง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำจะพูดอะไรให้ฟัง คือทุกครั้งนะคะ เวลาที่น้ำจะมาพูดถึงอะไรเนี่ย น้ำต้องทดลองแล้วว่ามันโอเคจริงๆนะ ถ้าไม่โอเคน้ำก็จะไม่พูดถึง
Okay.
เรียกว่าเจ้า mixed berry fiber ของ NKH NAKHIN เนี่ย คือมันโอเคมากๆ แล้วน้ำก็ happy มากๆเลย คือตอนเช้าตื่นมาเนี่ยก็ขับถ่ายนะคะ คือขับถ่ายเป็นเวลาเราไม่ต้องกังวลแล้วว่าเช้ามาเราแบบแน่นท้องท้องผูกอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ NKH NAKHIN นะคะ เดี๋ยวน้ำจะขึ้นเพจไว้ให้นะ เขากำลังจัดโปรโมชั่นนะคะ 1 กล่องจากราคาปกติอยู่ที่ 590 แต่ตอนนี้นะคะอยู่ที่ราคาเพียงแค่ 390 บาทเท่านั้นแล้วก็ส่งฟรีด้วยค่ะถ้าใครสนใจนะคือน้ำต้องบอกเลยนะว่าคนที่มีปัญหาอย่างที่น้ำบอกไปพวกท้องอืดท้องผูกขับถ่ายยากหงุดหงิดง่ายนะหรือมีกลิ่นปากรวมไปถึงแบบว่าคนที่น้ำหนักตัวขึ้นเร็วเหมือนน้ำนะคะแล้วน้ำก็ขึ้นเร็วลงเร็วน้ำหนักมันสวิงอยู่อย่างนี้นะคะตัวนี้เนี่ยช่วยได้จริงๆแล้วก็วันนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปวิดีโอนี้กันจนจบนะแล้วก็หวังนะคะว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังเจอปัญหาเหล่านี้นะคะวันนี้น้ำลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ รอดูกันคลิปหน้านะคะน้ำมีอะไรมาพูดถึงกัน